สวัสดีค่ะพบกับมาแล้ว Flower Food พบประชาชนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และในวันนี้ค่ะ มาก็อยู่ในงานที่ทุกคนรอคอยกันอย่างแน่นอนนั่นก็คืองานเกษตรแฟร์ค่ะสำหรับใครนะคะที่จะถามว่าเวลาเดินทางเดินทางมายังไง วันนี้มาบอกเลยว่าขอแนะนำให้มาลงที่ประตูงามวงวานหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Flower Food เนี่ยจากประตูงามวงวานหนึ่งเนี่ยเดินเข้าไปยังไงนะคะ ตามกันมาได้เลยค่ะมาเลย
สำหรับใครที่อยากจะมาพบกับ Flower Food ในงานเกษตรแฟร์นะคะ ก็เดินทางมาได้ง่ายๆค่ะ โดยเข้ามาทางประตูหนึ่งงามวงวานนะคะ จะอยู่ด้านข้างของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เดินตรงเข้ามาเลี้ยวซ้ายจะพบกับโซน C พอเดินสุดโซน C ด้านหน้าจะเป็นโซน D ด้านขวาจะเป็นโซน K ลูกค้าสามารถเลี้ยวขวาแล้วมาพบกับ Flower Food ได้ที่บูธ เค สี่สิบ เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ Flower Food อยู่โซน K บูธเลขที่ สี่สิบ ค่ะ
และในวันนี้นะคะที่ลูกค้าชอบถามกันมาว่า เอ้ยแล้วถ้ามางานเกษตรแฟร์จะมีโปรโมชั่นพิเศษหรือเปล่า แน่นอนค่ะทุกๆ ครั้งที่การออกร้านของ Flower Food เนี่ยจะต้องมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับคุณลูกค้าแน่นอน นี่ขอเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ใกล้ๆมือนะคะ สินค้า สองร้อย กรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ซองตั้งตรงนี้มีตั้งแต่เมล็ดฟักทองอัลมอนด์สไลด์แตงโม งาขาว งาดำทานตะวัน แมคคาเดเมีย พีแคนอัลมอนด์ฟักทองอัลมอนด์เม็ดมะม่วงและในมือมาค่ะ Nut and Tropical Fruit นะคะ ตัวนี้อร่อยมาก ซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะคะ ใครที่ชอบก็แวะมาซื้อกันได้เลย หรือว่าตัวที่เป็นซองแบบนี้เนาะ เป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นแพ็คห้าซอง แพ็คห้าซองนี่ก็มีราคาพิเศษเหมือนกันค่ะ แต่ละตัวลดไม่เท่ากันนะคะ ใครที่ปกติทานซื้อทานเป็นแพ็คแบบนี้ก็สามารถมาดูได้ที่งานเลย เรามีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ ถัดมานี่วันนี้มีมาด้วย เริ่มเป็นของหายากแล้วนะ รีบสั่งซื้อกันนะคะ ความหวานที่ได้จากสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นความหวานธรรมชาติเลยค่ะ กล้วยหวานแค่ไหนเราหวานแค่นั้นเราไม่ได้ใส่น้ำตาล อีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยได้เจอกัน นี่ก็คือข้าวโภชนาค่ะ ข้าวโภชนาของเรานะคะ จะมีธัญพืชทั้งหมด ห้า ชนิดค่ะ มีอะไรบ้างมีข้าวหอมมะลิถั่วเหลืองเมล็ดงาเมล็ดทานตะวันแล้วก็ลูกเลยค่ะ ใครที่อยากแค่ทานข้าวแล้วได้รับประโยชน์ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยไม่ค่อยได้เห็นนะตัวนี้ไม่ค่อยมาเลยจริงๆ แล้วขยับมาอีกนิดนึงเนาะตรงนี้นี่กลุ่มนี้เลย กลุ่มเซซาแบกค่ะสำหรับคนที่ต้องการแคลเซียม ลูกค้าชอบถามว่าเอ๊ะเซซาแบกทานยังไง ขอนิดนึง ขอวิธีแกะกระปุกให้ลูกค้าดูนิดนึง ลูกค้าชอบบอกว่าแกะยังไงเปิดไม่ออกอะเดี๋ยวลองเปิดให้ดู อุ๊ชุบ เปิดไม่ออกจริง เปิดไม่ออก เออไม่เป็นไร เปิดด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็งัดขึ้นมาเลย นี่เราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเปิดให้ เราก็จะเปิดเป็นด้านข้างตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมาข้างในก็จะมีซีลไว้ให้อีกชั้นหนึ่งไม่ต้องกลัวหกไม่ต้องกลัวเลอะเทอะนะคะ เราเป็นการซีลสองชั้น ยิ่งปิดสนิทมากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งมีคุณภาพดีมากเท่านั้นค่ะเซฟาแบกที่งานนะคะ ซื้อสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุกค่ะ ซื้อสองกระปุกเป็นรสชาติใดก็ได้นะคะ แถมหนึ่งกระปุกค่ะ ใครที่สนใจมาที่งานก็สามารถมาซื้อกันได้เลย นี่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 ข้างหลังของเรา ถ้าต้องการทานเนยที่เป็นธัญพืชนะคะ มาแนะนำเป็นตัวเนเชอร่าของเราดีกว่าค่ะ ถามว่าดีกว่ายังไง เราเนี่ยไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สีไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ ยิ่งเป็นตัว original แล้วเนี่ยเป็นธัญพืชอบบดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่มีการใส่สารใดๆเข้าไปเลยนะคะใครเราจะได้ประโยชน์จากธัญพืชเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีมากกว่าเนยถั่วเนาะ เพราะเรามีตั้งแต่อัลมอนด์มีเม็ดมะม่วง แล้วก็มีฟักทองด้วยค่ะ เรามีตั้งสามแบบนะคะ ใครที่เป็นมังสวิรัติเป็นเจ เป็นคีโตนะคะ อยากทานเป็นเนยถั่ว เราเป็นธัญพืชเจ้าแรกเลยนะคะ ที่เราทำแบบนี้ค่ะ ใครที่สนใจก็มาหากันได้ที่เกษตรแฟร์นะคะ ต่อมาโอ้โห อันนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้นะว่าจริง ๆ แล้ว Flower Food กับ Coco Hut เนี่ยเราเป็นเครือเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไล่ทีละตัวดีกว่าเพราะหลาย ๆ ท่านคงยังไม่รู้จักกันเนาะอันนี้เป็นโกโก้ขิงนะคะ โกโก้ขิงเนี่ยเป็นโกโก้ผสมขิงเลย ใครที่ชอบความเผ็ดร้อนมีความอุ่น ๆ เนาะก็แนะนำเป็นตัวโกโก้ขิงนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้คิดว่าไม่มีใครทำแน่เลยในประเทศไทยมีโกโก้ฮัทเจ้าเดียวนะคะ นั่นก็คือเครื่องดื่มโกโก้ชาค่ะ ได้ทั้งรสชาติของโกโก้ได้ทั้งกลิ่นของชา สามารถหาซื้อได้ในงานเกษตรแฟร์กันเลยนะคะ ต่อมาหรือว่าใครที่แบบว่า เอ้ย เราติดเราติดกับการทานเป็นเอ่อกาแฟ เราก็แนะนำเป็นมอคโชค่ะมอคโชของเรานะคะ เป็นทั้งโกโก้ผสมกับกาแฟ รสชาติเข้มข้นชงทานตอนเช้าได้ค่ะ ต่อมาโกโก้ริชโกโก้ริชนี่คือริชสมชื่อเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าโกโก้ริชของเราเนี่ยมีทั้งงาดำมีทั้งแอลมอนด์นะคะ คุณประโยชน์เยอะมากในหนึ่งแก้วนะคะ สามารถชงทานพร้อมทานได้เลย ต่อมาตัวนี้เป็นตัวที่ใช้คำว่าอะไรดีอะพร้อมทานเนาะแค่ลูกค้าใส่กับน้ำร้อนก็ชงดื่มได้เลยกับโกโก้ทรีของเราค่ะ ตัวสุดท้ายนี่จะบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีมาก มีพันกระปุกหมดพันกระปุกนั่นก็คือโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ pure โกโก้ตาโกโก้ฮัทค่ะ โกโก้ของเราเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมมากๆนะคะ ถ้ายิ่งทานยิ่งอร่อยใครที่ชอบโกโก้เข้มข้นนะคะ แนะนำเป็นทานตัวนี้เลยไม่ต้องผสมอะไรรับประกันว่าได้รสโกโก้เต็มๆค่ะสำหรับตอนนี้นะคะโกโก้ของเรากล้องเซตนี้ก็ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ ใครที่อยากจะมาซื้อในงานนะคะ เตรียมตัวเตรียมเงินมาอย่างดี มาจัดได้เลยค่ะ เราก็ยังไม่หมดเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกแมคคาเดเมียเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็แมคคาเดเมียเคลือบมอคค่า ใครอยากจะลองทานกันก็มาลองชิมได้ที่งานนะคะ เจ้าหน้าที่มีให้ชิมอยู่เนาะที่ไม่เหมือนใครเลยมีเฉพาะงานเกษตรแฟร์ที่นี่ที่เดียวนั่นก็คือ เรามีเครื่องดื่มจำหน่ายนะคะ มีตั้งแต่ดาร์กช็อกโกแลตที่ชงมาจากโกโก้ของเราเองนะคะ เข้มข้นโดนใจแน่นอนไม่เชื่อต้องลองมาทานค่ะ หรือว่าจะเป็น milk chocolate นะคะ มีความนุ่มละมุนเบาๆเพิ่มขึ้นมานะสองตัวนี้แก้วละ ห้าสิบ บาทค่ะ หรือว่าตรงนี้นี่ เรามีเครื่องชงกาแฟเป็นกาแฟสดอัตโนมัติเนาะทานได้ตั้งแต่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้อเมริกาโน่ชานมชาเขียวชาดำชามะนาว ถ้าใครเดินเหนื่อยๆแล้วอยากจะลองชิมเนี่ย ก็สามารถมาชิมได้ที่บูธโกโก้ฮัท Flower Food ของเราได้เลยค่ะ สุดท้ายมีเฉพาะในงานเกษตรแฟร์ จะบอกว่าได้แอบชิมไปแล้วบราวนี่เนี่ยเข้มข้นมากค่ะ ใครเคยลองทานที่อื่นมารสชาติเป็นยังไงไม่รู้เนาะแต่ในงานนี้เนี่ยอยากให้มาลองทานกันซื้อน้ำหนึ่งแก้วแถมฟรีขนมหนึ่งถุงนะคะ หรือว่าจะซื้อแยกก็ได้เป็นถุงละ สิบ บาทค่ะ อันนี้นี่อันนี้เป็นคุกกี้คุกกี้เนยช็อกโกแลตนะคะ มีช็อกโกแลตชิพอยู่ด้านในมีอัลมอนด์อยู่ด้านในด้วย หอมนุ่มชุ่มเนยแน่นอนอร่อยมากๆสำหรับตัวคุกกี้ตัวนี้ค่ะสำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว แต่ว่าเอ้ยไม่ได้มางานเกษตรแฟร์มาซื้อไม่ทันจะทำยังไงนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยได้ทั้ง Flower Food แล้วก็ Coco Hut เนาะ Flower Food ที่ ไลน์ at Flower Food ค่ะ ส่วน Coco Hut ก็ ไลน์ at Coco Hut Thailand ได้เลยนะคะ หรือจะเป็น Facebook Flower Food Thailand กับ Coco Hut Thailand ก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยมาบอกเลยว่าโอ้โห อากาศร้อนมาก และเหนื่อยมากแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งต่อไปให้น้องแพท คิว เอ ของเราค่ะ พาทัวร์กันในวันนี้นะคะ ส่วนมาขอลาไปก่อน บ๊ายบาย